เฮ้ยบัวนี่มาแล้วมันมาแล้วเป่าเป่าเรื่อยเป่าเรื่อยเป่าเรื่อย
เป่ามันมาแล้วพี่บัวเฮ้ยระวัง
เฮ้ยบัวมันเริ่มเข้าแล้ว
มาแล้วพี่บัวเป่าไปเรื่อยๆครับ
เย้
เฮ้ยพี่บัวพี่บัว
อะไรบัว
ทุกคนรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงอะไรอยู่ปะ
อะไรอะบัว
ไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยิน
สงสัยเราน่าจะหูฝาดไปเองอะ ไปงั้นไปเถอะไปเดี๋ยวมืดซะก่อน
ไปไปน้องแม่
จะว่าไปวันนี้เมฆครึ้มดีเนาะ
ฝนน่าจะใกล้ตกแล้วแหละ
พวกแกได้ยินเสียงอะไรไหม
เออบัวได้ยินน้องแพรได้ยินเหมือนกันใช่ไหม
เสียงมันแบบ
เออจริงแกใช่ไหมน้องแพรได้ยินเหมือนกันใช่ไหม เออใช่ใช่เสียงแบบนั้นเลย
ทำไมวะ อยู่ใกล้ๆนี้แหละ
ใช่เสียงมันอยู่ใกล้มากเลย
เสียงมันอยู่ใกล้แถวนี้อะ ที่ไหนวะ หาไม่เจออะ
เฮ้ยงู เฮ้ยทำไมไป
มันไปยังอะแก
ไม่รู้อ่ะ
หนูว่ามันน่าจะไม่ตามมาแล้วนะคะพี่บัว
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรใกล้ๆอีกแล้วใช่ไหม
ใช่บัวเสียงมันดังเหมือนงูเลยอะแต่ว่าเสียงมันอยู่ใกล้ๆนี้เองอะ
ลองเช็คดูสิที่ไหนอะ ทำไงดีอะ
เออไม่รู้อ่ะบัว
งั้นทุกคนเราต้องหาวิธีเอาตัวรอดเมื่อเจองูค่ะ
ไปต่อแล้วไปต่อแล้ว
วิธีเอาตัวรอดเมื่อเจองู ใช้ไม้ตี
ไปแล้วไปแล้ว
ทำไงดีอ่ะ
โอ้ยกลัวงูอ่ะบัว
เราก็กลัวเหมือนกันเราต้องหาวิธีกำจัดมัน โอ้
ไม้กวาดบัว
นี่แหละวิธีเบสิกเลย
ใช่
เอาไปตีมันกัน
โอเคไปกัน
Let's go ทุกคนงูอยู่ไหนแล้ว
งูอยู่ไหนแล้ว
ตีเลยตีเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ทุกคน
ฮะ
เอาวิธีอื่น
มันไม่ได้ผลอ่ะ
เอาวิธีอื่นไง
โอเค
โอเคโยนทิ้งไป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 
ใช้สุ่มดักปลา
โอ้บัวเข้าไปสิโอ้ เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยแล้วต่อไปจะใช้วิธีไหนอีกเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ นี่ไง
อะไรอะตะกร้า
ไม่น่าใช่ไม่ใช่
ตะกร้อ
ไม่รู้ชื่ออะไรทั้งนั้นแหละเออถือว่ามันจับได้ก็แล้วกัน
โอเค
เนี่ยจับเป็นนี้เลย
ลองจับดู
โอเคเดี๋ยวเราต้องหางูก่อน
แล้วงูมันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้กัน เฮ้ยมันอยู่ไหนอะบัวหาดิน้องแพรน้องแพรลองดู
หาไม่เจออ่ะ เจอปะ
เฮ้ยอยู่นั่นไงอยู่นั่น โอเคโอเคโอเคไปพวกเรารีบหนีรีบหนี
วิ่งกันเลย
ไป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 
จับใส่ถุง
โอ้ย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 ใจเย็น
ทุกคนเอาจริงๆนะเราปล่อยมันไว้ข้างในไม่ได้
ใช่
เราต้องหาอะไรสักอย่างมาใส่มันแล้วก็ต่อยมันเละ
อุ้ยแกใจเย็นจับมันปล่อยข้างนอกไปก็พอ
ไม่เอามันต้องใส่ถุง
ใส่ถุงเหรอแสดงว่าเราต้องหาถุงไปจับมันเดี๋ยวอุ้ย อุ้ยพอดีเลย
เหมือนนัดไปแล้ว
นี่ไง โอ้โหถุงใหญ่ด้วยโอเคไปทุกคน
ไปจับ
จับมัน
จับมัน
ไปกันเลยสิวะ
มันนี่ น้องแพรจับนะสองสาม เฮ้ย
งูมันหายไปแล้วแก หายไปไหน
เฮ้ยแล้วงูหายไปไหนน้องแพร
ไปหามันไม่งั้นจะไปฉกชาวบ้านเขา
เดี๋ยวนะฉันว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้แหละเราหาดูดีๆน้องแพรงูมันอยู่ไหนอะ
เจอไหม
เฮ้ยงูอยู่ตรงนี้
ไม่ได้แกฉันจับเอง
โอเค
มาบัวจับแล้วบัวจับแล้วบัวไหนจ้า
มันน่าจะไปแล้ว
เฮ้ยแพร มาช่วยกันก่อนนี่
ปล่อยนางไปมันหนีแล้ว
เอามาจับก่อน เฮ้ยงูหายไปแล้ว เฮ้ยแล้วงูหายไปไหนอะ
ต้องหาให้เจอ
เอา ไททัน
ตัน
ทุกคนช่วยผมด้วย
อะไร
งู
อย่าโยนมาอย่าโยนมา
เฮ้ยไม่ได้
หนี ใช้เหยื่อล่อ
โอ๊ยขอโทษแกขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทุกคนผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไร
อ๋อรู้แล้ว ถ้าเราสู้กับมันไม่ได้ เราก็เอาสัตว์ไปสู้กับมันสิ
จริงดิ
สัญชาตญาณสัตว์ไงเมื่อเจอศัตรูมันก็สู้กัน
ว้าว
ฝ่ายหนึ่งก็แพ้อีกฝ่ายหนึ่งก็ชนะ
แล้วเอาอะไรสู้
ตามมาไปตั้นตามพิรุธมา
ไว
โอ้ยเพิ่งออกมาเมื่อกี้เลย
ไปเลยลุยกัดมัน กัดมัน กัดไปมันอย่า ไปไปเร็ว
โอ้ยอีกแล้วอ่ะ
เหนื่อย แกฉันเริ่มเหนื่อยแล้วนะเราจะใช้วิธีอะไรกันดี
ใช่พี่รุธขนาดเราเอาสัตว์ไปสู้มันแล้วนะเราสู้ไม่ได้เลยอะ
สู้เลยไงเราเอาของเล่นไปสู้ไม่ใช่สัตว์จริงซะหน่อย
เออแกฉันขอโทษ
ไม่เป็นไรครับคนเราผิดพลาดกันได้
เรา ไม่เราไปหาวิธีอื่นดีกว่าเนาะ
ลองไปดู
มาครับ
เป่าปี
อ๋อรู้แล้วบัวยังจำตอนที่ไปแข่งนางนพมาศได้ไหมที่บัวแข่งความสามารถพิเศษอะ นั่นไงที่บัวเล่นไอ้นี้แล้วงูมันขับ
ฟุตอ๋อ
ใช่ไหม
จำได้
อ๋อ ใช่บัวพี่ว่าก็เอาวิธีนั้นน่ะเป่าให้งูเข้าไปอยู่ในไหเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
ไอดี เดี๋ยวเราจะลองดูไป
นะครับ
โอเคไป เฮ้ยบัวนี่มาแล้วมันมาแล้วเป่าไปเรื่อยเป่าเรื่อยเป่าเรื่อยเรื่อย
เป่ามันมาแล้วพี่บัวเฮ้ยระวัง
เฮ้ยบัวมันเริ่มเข้าแล้ว
มาแล้วพี่บัวเป่าไปเรื่อยๆครับ
เย้มันเข้าไปแล้ว
ดีใจอ่ะ
เย้ เย้
เฮ้ยพี่บัวพี่บัว
เฮ้ย เฮ้ยตัวใครตัวมัน
เรียกกู้ภัย
โอ้ย
เหนื่อย
เอางี้ เดี๋ยวผมไปเรียกกู้ภัยมาดีกว่า
เออต้านควรได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วไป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 
ดีป่ะไปเรียกเลย
เออไปไปเร็ว
Okay.
เดี๋ยวพวกเราจะรอตรงนี้ ไปเลย จะตั้นมายัง
ยังน่าจะยังไม่มา
ผมมาแล้วครับ
เฮ้ย
เอ้า
เอาตัน
แล้วนักกู้ภัยอ่ะ
ก็เขาไม่ว่าครับผมก็เลยมาแทน
กู้ภัยก็ไม่ได้ได้นักดับเพลิงมาแทนซะงั้น
เอานั่นไหนไม่ได้นักดับเพลิงล่ะตั้น
ก็ไม่มีชุดอะครับผมเห็นมันอยู่ในตู้เสื้อผ้า
แต่นี่ขโมยชุดผอบเรามาใส่แล้วเนี่ย
น่าจะใช่มั้งแต่ตั้น ไม่ขวานี้มันใช้ไม่ได้นะ แถม นี่
มันของปลอม
มันของปลอมมันใช้ไม่ได้ตั้นใจเย็น
เอาของเล่นเด็กมาทำไม
นี่ครับ
อันนี้ก็ใช้ไม่ได้
ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมใช้นี่ ไม่จับงูของจริงของกู้ภัยครับ
รอแหละไปจับเลย
ไปครับ
ไปบัว จับเลยเร็ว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 
เร็วจับเลย
จับเลยเร็วเร็วเร็วตันเร็วเร็วเดี๋ยวมันจะมาหาเราเดียว
จับมาเลย
เดี๋ยวใจเย็น
เอามาเล
จับจับ
ย
เร็วเลยจับเลย
จับ
ไอ้จับได้แล้ว
เออได้แล้วได้แล้วจับได้แล้ว
จับได้แล้ว เย้
เอาขึ้นมา
เดี๋ยวละ yes
เฮ้ยอย่ามาใกล้เฮ้ย
ทำไงต่อทุกคนฆ่ามันเลยไหม
อย่าเอางี้ดีกว่าเราไปปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติ
ก็ได้ครับ
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
อ๋อบอนะบอไป
ทุกคนคะแล้วชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe บัวด้วยและถ้าเจองูนะคะ เพื่อนๆก็ต้องรีบไปบอกผู้ปกครองทันทีนะคะหรือว่าโทรหากู้ภัยให้มาช่วยจับค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องทางทุกทางนี้ Facebook ทางนี้ IG ต่อทางนี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย